อุ้ย น้องมึงเนี่ยเห็ดไข่พ่น อุ้ยบ่าวลานยางมาเห็นนะสาวน้องมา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  อุ้ยเห็ดไข่ ดอกไงดอกงามสิครับ ดอกงามคักนี่
ไข่ขาวเนาะ
แม่น หอมเลยครับ เก็บ
พอได้หลายบางนี่เนี่ย
อุ้ย ขาบักยาวจ้ะอุ้ยเห็ดไข่ขาวครับ โอ้ยังไงจอขาวกันออกออกหมดหมดหมด
หมดขั้น
อุ้ยเห็ดไข่ดอกนี่ครับ สาวน้อง มาโปวดเด้ ดอกใหญ่แห้งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเสาร์วันนี้ก็มาพอกันกับบ่าวลานกับสาวน้องคือเก่าครับ
พอกันสอบวันพุธที่4ตุลา66เด้อจ้ะ
แม่นครับ
มื้อนี้วันสนองกับพาพี่น้องเขาเราปลาคือเก่าเนาะ
แม่น
พิกัดของเฮาอยู่ที่บ้านสังทออำเภอข้างในจังหวัดอุบลราชธานีเด้อจ้ะ
ครับ
หลังจากเมื่อวานนี้เฮามาเฮ็ดไข่มีแต่ดอกงามๆเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฟังทางข้างในนี่ฝนตกเนาะทางบ้านบ้านสนองบ่ตกนะจ้ะ
<laughs> ฝนตกแบบแห้งครับ สลับกันนะครับ
แม่นจ้ะกลับไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้บ้านกับสนองสิหมานเฮ็ดคือเมื่อวานนี่บ่เนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดจังสิมีดอกงามๆเฮาเก็บคือเมื่อวานนี่บ่เนาะจ้ะ
แม่น
กลับไปลุ้นไปตามกันเบิ่งจ้าว่าเฮาสองคนสิหมานหน่อยมาแล้วไปเนาะ
ครับ
เมื่อวานนี่บ่ลานว่าหมานแห้งๆเนาะ
อันนี้แห้ง
ก็แห้งอยู่เนาะบ่ลานเนาะ
แห้งอยู่
<laughs> มื้อนี้สิแห้งบ่นะจ้ะ
นะครับไปกันเลยครับ
จ้า
ผมมากับหมานเห็ดละโงกแล้วครับ
ดอกแรกของคลิปแล้วเนาะ
แม่นครับละโงกเหลืองครับ
เป็นเห็ดละโงกเหลืองโอ้พอได้หลายเด้อ เฮาต้องไปเบิ่งโซนทั้งที่เฮาเคยเก็บนำมาลานเนาะ
แม่น
เห็ดแดง
เห็ดแดงดอกงามเนาะ
ถ้าลองใส่ถุงมือหน่อยเด้อจ้ะ
จุ่มนึงครับ
บ่แม่นเห็ดกอเด้อแต่เป็นเห็ดแดงหนาเนาะ
แม่นแต่ว่าเป็นดอกงาม
ดอกงาม บางคนมันก็เอิ้นเห็ดกอแดงเนาะ
แม่น
เที่ยวนี้ ไข่ละโงกก็มีบานบาลาน
ไข่เห็ดละโงกครับ พี่ ครับ สามไข่
ไม่รู้สิออกอีกบ่บ่ล่ะ
แม่นปะจ๊ะ
คันมันออกนี่จะเป็นรอบสุดท้ายของปีแล้วเนาะ
แม่น ดอกงามไหมเนาะ
เพิ่นถือฝนให้อิ่มดีเนาะ
แม่นครับ ไข่เขียวจุ่มนึงครับ เห็ดปวกดอกเดียวครับปวกน้ำฝน ไข่เขียวครับ โอ้ยเห็ดไข่ดอกนี่ครับ สนุกมาโปวดเด้ ดอกใหญ่แห้งครับ
โอ้ยเดี๋ยวปุ่นอิ่มเลยเนี่ยนี่ โอ้ย
โอ้ดะขา
งามแฮงจ้ะ
ไข่ขาวครับ
ไข่ขาวงามแฮง
ไข่ขาวครับ ครับดอกนึงครับ เป็นโพนเลยเนาะ โอ้ยงามเลยครับ เป็นเครื่องเลยครับ
ดอกใหญ่
เพิ่งเหลืองครับโอ้
แม่นเด้อ
เห็ดเพิ่งตอง บานเพิ่งเครื่องเลย
เคียงกระเดเลย
งามเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกงามแห้งครับ โอ้ยน้องมึงเนี่ยเห็ดไข่พ่น อุ้ยบาลานยางมาเห็นสาวน้องมา อุ้ยเห็ดไข่ ดอกไงดอกงามสิครับ
อุ้ยไงอีหลี
ไงคักเนาะ
อุ้ยเป็น
โอ้ยเอาเบิ่ง
อิ่ม
โอ้ยดอกเดียวปนอิ่มหมดเลย
โอ้ลุดมือลุดมือลุดมือโอ้
แข็งดีแห้งครับผม
มือกำขาบ่หุ่มเลย
ขาปักใหญ่เลยครับ
งามแม่จ้ะ หอมหัวเลยเนาะ
แม่นครับ ดอกงามคักแห้ง
ไข่ขาวเนาะ
แม่นหอมเลยครับ อุ้ยไข่เขียวดอกครับ งามแห้ง เหลืองๆครับ
งามแม่ เอ้ย
ไข่จุ่มนึงครับ ไข่เขียวครับ จุ่มเห็ดไข่ขาวครับ ไข่เขียวอีกครับ มันเห็ดคือส่งห่างหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
หวานคือจังย่างไปกับพ่อใดอยู่ครับ ไข่เขียวอีกครับ
ดอกงามเลย จะได้ละวันจะได้ละวันโอ้
ดันดินกันเลยโอ้โอ้โอ้
ขา จะใส่ขาใส่แข็ง
ขามันขึ้นมาได้
พี่ดอกนึง
ได้ละ เสีย โอ้ยงามเลยครับ ไข่ดอก เหลืออยู่เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งเสียไปใส่เนาะ จูมงามเลยครับ
เฮ็ดเพิ่งเขาจี
ใส่
พวกดอกงาม
เอาอยู่บ่
เอาเลยเนาะ ไปแกง เอาไปแกงก็เอาไปให้ผู้เฒ่าแกง นี่
แกงแสบเลยเด้อครับเป็นของกิน
แม่นจ้ะแต่ว่าเวลาแกงมันสีดำเนาะ
แมนครับ
แต่ว่าก็แซ่บดีอยู่จ้ะ
เป็นล่างหูออกดีๆครับ ขาแตก แต่ว่าดอกงามไหมเนาะ
แม่นจ้ะ พี่น้องบางท่านเพิ่นก็บ่ฮู้จักเนาะ
แมนครับ
พี่น้องเพิ่นว่าเอาให้เบิ่งคักๆในเฮ็ดเพิ่งเขาจี
นี่ครับ
ลักษณะของเพิ่นเนาะ
ลักษณะ แนมเบิ่งคือ
ท้องของเพิ่นก็สิเป็นแบบเห็ดเผิงนี่แหละจ้ะก็เห็ดเผิงคือกันเนาะแต่ว่าเป็นเห็ดเผิงเขาจีนะจ้ะท้องเพิ่นก็สิออก
แมนครับ
น้ำดำแตกๆนี่เนาะ
ครับเห็ดคือเขากี้ใหม่นี่ครับ
<laughs> แต่ว่าแกงแซ่บคือกันเนาะ
แมนครับ ไข่เขียวครับ ดอกคือเปื่อนเลย
เดี๋ยวไปล้างเอา นี่มันปูใหญ่เนาะ
เป็นปูครับ
ไหนบ่เนาะล่ะบ่ล่ะ อยู่เนาะ
ไหน
แนบๆพูดแนบมึงบ่ลุกขึ้นลุกขึ้น
ใส่บู
ย่างย่างย่างพาพี่น้องย่างมาเบิ่งเห็นบ่
เดี๋ยว
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
พี่น้องสิวิ่ง โอ้ นี่ครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง ตาหนุ่มเห็นยังโอ้โหพูดมาสันฟังเสียงคืออยู่ไกลแหง นะ
เห็นบ่
โอ้ย เห็นไหมครับคุณ
งามบ่
นะโอ้สองจุ่ม
ของจูมันเด้อ
พี่ โอ้เห็ดไข่เขียวครับ
เลย
อีกจุ่มนึงครับ
เลยเนาะ
แมน
เอ้ย
โอ้งามเลยครับ
นี่จ้ะ
ไปอีกไปอีกไปอีก
โอ้ยงามคัก
งามเลยครับ เก็บเก็บเก็บ
พอได้หลายบางทีเนี่ย
งามดีเนาะ
แม่นจะอู้
ปานเห็ดกอครับ
ขากันยาวๆเนาะ
พี่แดงหนาเด้อครับ พี่มาพี่ เห็ดไข่ อีกจุ่ม นี่งามเลยครับ ดอกใหญ่หิ
แต่เสียงบิ๊กๆหน่อยเนาะ
เมียนไข่เขียวครับ จุ่ม
มีไข่ขาวด้วย
เมียน
เกิดน้ำกันเลย
ไข่เขียวกับไข่ขาวออกกันครับ จุ่มหน่อยกับว่าใหญ่เนาะ
ไง
นี่ห่อพี่น้องเขาปาดเอาไปก่อนนะ
ไงกับคนบ่เอา
อุ้ย ขาบักยาวจ้วด แดงดอกนึงครับ
เห็ดขาวดิน
ดอกหนาดีเนาะ
แม่จ้ะ
ไข่เขียวครับ
แล้วมันถอดถุงมือเลยเด้อจ้ะวันนี้ ขั้นแดงขึ้นมาอีกแล้วจ้ะ
พื้นครับ
ไม่กี่ผู้เปลี่ยนเนาะ
แม่ ดินหงเลย ฝนตกขึ้น อ๋อขาขึ้น
ขาหักมันบ่ล้านเนาะบ่
จุ่มครับ โอ้ย จุ่มงามเลย
ส่วนใหญ่สิเป็นเห็ดไข่ขาวเนาะ
แม่น ไข่เขียวคนไหวแล้วว่าจัก โอ้ยไข่ขาวครับ โอ้ยังไงจอขาวมันออกหมด
หมด
นะ เดี๋ยวจุ่มมันครับ อุ้ยเอาอยู่บ่จุ่มเอาไว้ก่อนครับไปเป็นไงเนาะ ถ้าพี่น้องบ่มาเอาก่อนก็ใหญ่อยู่ งาม
จุ่มหนึ่งอยู่ถึงเห็นบ่
บ่เห็นเลย
นี่
อุ้ย คือจอมโพ่นครับ
เห็นอยู่บ่
เดี๋ยว เอาเลย มันออกไปสูงที่เพิ่น
โพ่นใหญ่เนาะ
จุ่มหน่อยนึง
โอ้โหลมเอาเลยเนาะ
เอาเลย พอดีคำ งามสิเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดมันปูครับ แดงดอกนึง
เห็ดทานมาลาด
เห็ดทานเนี่ยทาน
เก็บไปทุกเห็ดเด้อจ้ะ
ทานใหญ่ครับ
แกงรวมๆเนาะ
แม่นครับ ได้อยู่บ่ดอก
เฮ็ดเพิ่งเขาเด้นี่โอ้ได้อยู่น่ะ
เหลืองอยู่เนาะ
ไปแกงน้ำรวมกันเนาะ
แม่นครับ ไงงุ่ม ติดหัวเลย
มาติดแต่คนตัวนี้ติด
ได้ปะเนาะ ได้ปะเนาะมัน ทองเหลืองเลย
ท้องเรื่องอยู่ในวันเถอะ
แต่ว่าอ่อนเอาไปได้
บ่อ่อนเด้แต่ว่าเอาถึงซะ
มันถือฝนเนาะ
แม่
เฮ็ดเพิงนี่เพิ่นอมน้ำครับ เอาก็บ่ได้
นี่ก็ว่าได้โอ้เสียดายเนาะเอาโอ้
โอ้เพิ่นอมน้ำ
อมน้ำเนาะคันฝนมาตกใส่สิไข่อยู่เนาะมันบ่ได้เด้อจ้ะ
แม่น
โอ้เสียดายเด้
ไปไปเสีย ได้บ่
ได้แล้วเนาะ ไปแกงรวมๆกันเนาะ
ดอกงามแฮงเนาะ
อยากไปหารุ่นเรื่อยๆแล้วเนาะ
แม่นครับครับพี่
มันคักว่าจ้ะมื้อนี้มันก็ดอกใหญ่ๆงามเนาะ
ผ่าน แม่นครับ เห็ดไข่ขาวเนาะ
อยากใหญ่คักนี่จ้ะ เฮ็ดได้เลยบ่ล่ะ
เห็ดไข่บ่นี่
แม่นเฮ็ดซะน้องนี่ล่ะ
เฮ้ย ออกน้ำพ่นดอกงามแฮงครับ ครับเดี๋ยวลาพาพี่พาน้องเมื่อบ้านนะครับ พาพี่พาน้องย่างไปหารถแล้วครับ เห็ดมันนี่ก็ห่างๆอยู่ครับแต่ว่ากับหมาในเก่าครับ พี่น้องเขาก็หาอยู่ครับมันนี่หาบ่หลายปานใด เงียบๆอยู่ พลานกับสาวนงก็มาหอดปลาแต่เช้าแน่ครับมัน ไปครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งยอดเห็ดที่เฮาได้หาหมานมานี่ครับ ครับ นี่ยอดเห็ดที่เฮาได้หาหมานมานี่ครับ
มันเห็ดไข่มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเด้อจ้ะ
แม่นครับ
ส่วนใหญ่สิเป็นเห็ดไข่ขาวเนาะเห็ดไข่เขียวก็มีแน่อยู่จ้ะแต่ว่าก็ห่างๆเนาะ
แม่น
เห็ดก็ถือว่าหายากอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าเข้าขยันย่างก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
ครับ แม่นครับนี่
มื้อนี้มาลางก็สนุกกับหมานคือเก่าเด้อจ้ะ
ครับแต่ว่ายางสามหลอกเลยเนาะมันเนาะ
แม่นจ้ะมีแต่ดอกอ้วนๆสมบูรณ์สมบูรณ์นะจ้ะ
แม่นครับ
บางดอกนี้ดอกเดียวพอป่นเนาะ
แม่นนี่ดอกใหญ่ๆนี่ครับ
สุดยอดแห่งจ้ะ
เนี่ยเห็นหลังนี่ครับ
เห็ดละโงกเฮาก็พออยู่จุ่มหนึ่งเนาะกับ 3ไข่นะจ้ะ
จุ่มหนึ่ง แม่นครับ
แต่ว่าเห็ดไข่นี่บ่ค่อยเห็นดอกน้อยปานใดเนาะดอกน้อยก็ห่างๆนะจ้ะส่วนใหญ่พ่อก็สิเป็น
แม่น
จุ่มพอกินเลยแล้วก็ดอกใหญ่ๆเลยเนาะ
แม่นครับ
จุ่มน้อยๆที่คิดว่าเป็นหรือว่าเป็นจีเพิ่นเอิ้นจีเนาะ
แม่นครับ
บ่ค่อยมีจ้ะ
เพิ่นก็สิออกอยู่ดอกแต่ว่าห่างสิออกห่างเลยเนาะ
ก็สิออกห่างๆจ้ะแต่ว่าเฮาขยันย่างเนาะก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้อจ้ะ
แม่นครับ
วันนี้บ้านสนองพาพี่น้องมาที่อบต.สางทอเนาะอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีเด้อจ้ะ
ครับ ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาลานนำแน่ กดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆจากบาลานครับ
จ้าบาลางก็สนองก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้าขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเฮาหลายๆเด้อจ้ะ ก็จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บาลังสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ